ได้
อะไรที่ทำให้ตัดสินใจอยากทำจมูกทั้งที่มันก็น่าจะมีคนมาเสนอบ่อยมากเลย
ใช่ค่ะก็จริงๆมีมีคนบอกมานานแล้วแล้วก็ อ่ะ คุยกันตรงๆเลยไปอ่ะมีปมด้อยอย่างหนึ่งก็คือตอนที่ใบเริ่มดูดวงอะนะคะมีลูกค้าคนหนึ่งเดินมาแล้วก็บอกว่า หมอปลายหมอปลายก็มีตังค์นะทำไมหมอปลายไม่ทำหน้าเราก็แบบอืมหนึ่งดอกอันนี้ก็คือดอกใหญ่ๆอีกดอกหนึ่งก็คือตอนที่ไปบวชใช่ไหมคะแล้วก็
อ่า
อยู่ดีๆเขียนอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เขียนบนว่าแบบอยากทำจมูกอยากได้หมอที่ดีๆให้ท่านยมหาให้หน่อย
เราเราแจ้งท่านยมอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ อันเนี้ยคือไปมาเจอตอนไปทำทำจมูกเสร็จแล้วเป็นช่วงพักฟื้นนะว่าไปเขียนแบบนี้ซึ่งไปลืมหมดแล้ว
อ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วก็เอากลับมานั่งดู แต่พอก่อนที่จะกลับมานั่งดูเนี่ยค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำเนี่ยก็ได้ได้ลองหลายๆที่มีคนมาเสนอหลายๆที่เลยถึงแม้ว่าจะไปไปเกาหลีนะคะ มีหลายที่ก็ ลองคุยพอลองคุยปุ๊บเนี่ย มันดูไม่ค่อยโอเคสำหรับคนที่เป็นโรคพุ่มพวงอย่างไบโรค เอส แอล อี นะคะเขาบอกว่ามันจะอักเสบมันจะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของเนื้อเยื่อที่ถึงเวลาแล้วมันอาจจะแดงหรือบวมอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยทะลุง่ายก็เลยเออลองมาที่นี่พอมาที่นี่ปุ๊บเนี่ยคือที่อื่นไม่มีที่ไหนไม่ได้พูดนะที่ไหนนะคะ
ทะลุอย่างนี้ อืม
เขาไม่ได้ขอผลเลือด
อ่า
นะแต่ที่นี่คือขอผลเลือดแบบละเอียดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจว่า
อืม
อืมลองสักตั้งหนึ่งเพราะว่าอยากเก็บเงินอยู่อยากสวยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมเมื่อกี้ย้อนกลับไปที่บอกว่าอะไรที่ตัดสินใจถึงบอกท่านยมว่าเราอยากได้จมูกเพราะมันเป็นปมหรือว่ามีคนทักบ่อยหรือว่า
ค่ะ
ถ่ายรูปแล้วมันยังไม่ได้องศาหรือยังไง
อืม คือเรื่องถ่ายรูปอะไปรู้ตัวอยู่แล้วว่าไปถ่ายรูปไม่สวยมาตลอดแล้วก็เอ่อมีปมก็คือเรื่องที่มีมีลูกค้าพูดเนี่ยแหละว่าทำไมไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามันมันอยู่ในใจแบบฉันจะต้องทำให้ได้ไหมมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแค่ว่าเจอหมอที่เหมาะสมเจอที่ที่เหมาะสมไปก็จะทำ
อันนี้นานหรือยังครับกับสิ่งที่เราขอกับท่านยมไป
เออขอไปเมื่อตอนบวชค่ะจำได้ว่าบวชไปแล้วหกเดือนก่อนที่คิดว่าไปจะบวชหกเดือนหรือบวชหนึ่งปีตอนนั้นอะไปกลับไปดูเขียนวันที่อะไรเรียบร้อยครบเลย
เออ อ๋อแสดงว่าเราเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ท่านยมเลือกมาให้เราแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมแล้วพอทำมาแล้วมันโอเคไหมเรา
อืม โหตอนนี้คือแบบมีความสุขเพราะว่ามันไม่ได้แค่ถ่ายรูปแล้วสวยแต่ว่าไป มีงานเข้าเป็นงานอีกประเภทหนึ่งที่ไม่ใช่แค่งานหมอดู
อ่าอ่า
อะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็มีเรื่องของความรักที่ดีขึ้นเรื่องของการงานการเงินที่เก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตมัน มันได้ยินคำว่ามีความสุขซึ่งแต่ก่อนหน้าพี่ๆก็จะเคยได้ยินไว้พูดอยู่แล้วแบบมันเครียดเรื่องงานมีความทุกข์นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะเพราะนี่รู้สึกว่าใจมันสบาย
อืมอย่างด้วยความที่เราเป็นหมอดูเรื่องโหงวเฮ้งก็ต้องมีส่วนตรงนี้นอกจากหมอทำให้เราแล้วเราดูเองหรือว่าเราต้องยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ดูเองด้วยแต่ก็คือ เราดูเองอะแต่ตอนที่เราโดนลมยาสลบเนี่ยเราไม่สามารถที่จะบอกคุณหมอได้ว่าคุณหมอคะสูงอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำไม่ได้ใช่ไหมคะก็ได้แค่จุดธูปบอกท่านว่าขอให้คุณหมออะทำให้หนูแบบดีแล้วก็ออกมาได้แบบสวยปลอดภัยไม่มีอะไรหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็ลมยาสลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
องศานี้เหรอ เออ ขั้นตอนการทำเป็นยังไงบ้างเจ็บไหม
ไม่รู้สึกเลยของปายอาจจะหนักก็คือปายเป็นคนที่เจาะเลือดยาก
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งก็คือปายอะบอกท่านยมก่อนก็เลยเจาะประมาณสี่ห้ารอบอยู่ <laughs> เพราะว่าเป็นคนที่เจาะแล้วหาเส้นเลือดไม่เจอใช่ไหมคะ
อ่าอ่าอ่า
ก็พอบอกท่านลืมบอกไงบอกว่าขอให้เจาะได้อะไรเงี้ยแป๊บเดียวคุณหมอก็หนึ่งสองสามก็หลับไปเลยเสร็จคุณหมอบีมาเสร็จแล้วนะครับอ้าวอ้าวเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ไม่รู้สึกใช่ค่ะ
อืม อืม อืมย้อนกลับไปเมื่อกี้บอกว่าเราไม่ได้มี ref เลยว่าเราอยากได้ทรงไหนหรือว่าเป็นหยดน้ำหรือเป็นทำไมเราถึงไม่แบบว่า
ใช่ค่ะ ไม่มีเลย
ในเมื่อมันได้โอกาสแล้วมันไม่อินหา
ค่ะ
inspiration
คือปายดูให้ลูกค้ามาเยอะแล้วถึงเวลาปายก็เห็นเลยว่าแต่ละคนที่ไปหาเลฟมาเนี่ย
อืมอืม
มันไม่เข้ากับหน้า <laughs> ปัญหาเลยคือมันไม่เข้ากับหน้าคนนี้อยากได้แบบโหหยดน้ำสอยดาวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่แบบถึงเวลาพี่หนูขอเลิกทำอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีก็แบบว่าเออมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเทรนด์
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่าเราตามเทรนด์ไม่ได้เพราะมันอยู่กับหน้าเราตลอดใช่ไหมคะและการผ่าตัดเราก็เลือกแบบครั้งเดียวให้มันจบไปเลยก็ขอให้มันเข้ากับหน้าก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราต้องดูฤกษ์ไหมคะ
อืม
ดูฤกษ์ค่ะ
เป็นยังไงคะฤกษ์ของเรา
ใช่ค่ะ ไปได้สี่สิงหาค่ะ
อืมอันนี้คือเลิกไงเลิกรวยหรือเลิกสวย
ทั้งสวยทั้งรวยเลย <laughs> สวยและรวยมากค่ะ
คือสวยแล้วรวยมาก เออจริงๆระหว่างที่พักฟื้นมันลุ้นไหมว่ามันจะออกมาเป็นทรงไหนเพราะว่ามันไม่เคยเกิดกับชีวิตเราเลย
ค่ะใช่ ลุ้นมากแล้วก็กลัวมากเพราะว่าตอนแรกที่ก็เห็นก็คือตามันเขียวใช่ไหมคะแล้วก็แล้วก็เหมือนมีเออเป็นผ้าที่แบบเป็นดามเฝือกอะเนาะก็แป๊บหนึ่งสองวันเออตาหายเขียวอ้าวไม่เจ็บอ่ะเออมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเอาไว้ว่ามันจะเจ็บหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันลุ้นอีกทีก็คือตอนตอนแกะเฝือก
ก็คือตอนมีฝึกกับไอ้นี่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
กับไหม
ค่ะใช่
อืมเป็นไงคุ้มค่าไหมติดใจไหมกับการที่แบบว่าครั้งแรกก็สวยแล้วอยากทำอะไรเพิ่มไหม
อืม อยาก <laughs> คือคิดเลยแบบว่าน่าจะน่าจะทำมานานแล้วทำไมถึงแบบมัวแต่กลัวอยู่ได้ตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อกี้แอบปรึกษาคุณหมอแล้วว่าเอ๊ะอยากทำอะไรเพิ่มได้ไหมคะ
โอ้เออ เออเออ เออจริงๆเราอยากเพิ่มเติมยังไงบ้างถ้าถ้ามันแบบสามารถหรือว่ามันมี
คือไปดูโหงวเฮ้งตัวเองเนาะไปอยากทำคางมานานก็คือเคยไปลองฉีดแต่ว่ามันไม่มันไม่ธรรมชาติ
อืม ไม่เสถียรนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เอ่อต้องไปเอาออกพอไปไปเอาฟิลเลอร์ออกปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดความไม่มั่นใจเพราะว่าเราไม่สบายกินยาด้วยมันก็ทำให้เหมือนแบบมันเป็นก้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าพืชนะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เลยแบบว่าอ่ะเดี๋ยวทำจมูกเสร็จแล้วพักสักหน่อยอะไรอย่างงี้
เออเออคนรอบข้างว่ายังไงแบบกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงของเราไป
ค่ะ ก็ มีทักว่าเออหน้าหน้าดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตาเปลี่ยน
อืม
ซึ่งมีแต่คนคิดว่าปายทำตาด้วย
อ่าใช่เพราะว่าจริงๆมันดึงมันต้องตาเฉี่ยวขึ้นแต่นี่มันตาโตขึ้นกว่าเดิม
แล้วก็ทำตรงนี้ด้วย ใช่ค่ะนี่ตาโตขึ้นก็เลยแบบว่าเออนึกว่าทำหลายอย่าง
อ่าอ่า
<laughs> ก็ดีค่ะทำอย่างเดียวแต่คือแบบเปลี่ยนสวยทั้งหน้าเลย
อืม
ติดใจ
ติดใจค่ะ
เออ
<laughs> ติดใจค่ะ
อย่างนี้ถ้าย้อนกลับไปอยากจะทำแต่ครั้งที่แล้วเลยก่อนนะ
อุ๊ยอยากทำมานานเลยค่ะ <laughs> ใช่เพราะหนูคิดว่ามันช้ำเป็นเดือนจริงๆแล้วเคยเห็นลูกค้าที่เอาเอารูปมาให้ดูว่าไปทำจมูกแล้วจมูกเอียง
เออ อ๋อเบี้ยว
อันนี้คือสิ่งที่ไปกลัวมากๆแต่พอมานี้แบบสองวันหายเขียวอ่ะสี่วันไปออกไปเที่ยวข้างนอกแปะอะไรรองพื้นก็คือหายเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม เออ ด้วยความที่เราเป็นหมอดูด้วยเราคิดไงกับว่าการทำศัลยกรรมคือดวงห้าสิบแล้วก็คุณหมอที่ทำให้อีกห้าสิบมันใช่ไหม
จริงค่ะ ใช่ค่ะดีไม่ดีคุณหมออาจจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ซะด้วยซ้ำเพราะว่าเออเราอาจจะเลือกเลิกแล้วแต่มันก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคุณหมอด้วยนะว่าณเวลานั้นจะเป็นยังไงมือเอยเรื่องของสภาพแวดล้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อ มือ อืมอืมอย่างวันนี้เป็นไงบ้างเปลี่ยนลุคเลยผมยาวปกติเราจะเห็นผมสั้นตั้งแต่บวชเสร็จ
อ่า ใช่ค่ะก็เปลี่ยนลุคค่ะเพราะว่าผมจริงไม่ยาวสักที <laughs> ก็เลยต่อผมต่อผมเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าคือปายชอบต่อผมมาตั้งนานแล้วเนาะตั้งแต่ก่อนบวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเปลี่ยนหน้าปุ๊บมันก็เออเปลี่ยนบุคลิกดีเปลี่ยนเสื้อผ้าได้
เออ อันจริงถามจริงคนจำได้ป่ะ
ยาก
เออเพราะว่ามันดูแบบเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
ใช่ค่ะไปงานวัดคนยังงงๆอยู่
จริงเหรอ
<laughs> จริงค่ะปกติถ้าถ้าเป็นหมอปลายจมูกแบนๆเหมือนเดิมใช่ป่ะคะแล้วก็เนี่ยโอ้ลอตเตอรี่มาแหละคนมาเต็มเลยเออหมอปลายหยิบลอตเตอรี่ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนนี้ก็แบบเอ๊ะใช่หมอปลายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่า อ๋อ อืมเห็นบอกว่านอกจากเงินเข้ามาแล้วความรักก็มาแล้วด้วย
ก็ดีค่ะ
ครบเซตเลยนะ
ครบครบเกิน <laughs> เรามาเร็วเพราะว่าเพิ่งทำแค่หนึ่งเดือน
โอ้
อื
หมายถึงทำเสร็จทำเสร็จแล้วไม่มีแฟนเลยเหรอ คุณหมอจองคิว
ม
จริงเหรอ
ยังไงคะยังไงคะ
คือแต่ก่อนแบบมีแต่คนกลัวว่าเป็นหมอปลายใช่ปะ
อ่า
พอเป็นหมอปลายปุ๊บไม่กล้าเข้าใกล้ไม่กล้าคุยแต่ตอนนี้คือมีคนที่กล้าเข้ามาเยอะขึ้นแล้วก็แบบเริ่มเป็นตัวเป็นตนที่แบบว่าเราคุยแล้วเราได้เจอคนที่ถูกใจ
อ่า แป๊บนึงแป๊บนึงที่ผ่านมามันไม่เป็นตัวเป็นตนยังไง
เป็นวิญญาณเหรอ
เป็นวิญญาณเหรอ
<laughs> มัน มันมันลอยไปลอยมา
เออเออ
ไม่ใช่คือไปอ่ะเป็นคนขี้กลัวแล้วก็ถึงเวลาปุ๊บพอเราทำงานปุ๊บเราเราไม่อยากให้เขาแบบเอ้ยปายดูดวงให้พี่หน่อยอะไรเงี้ยปายไม่ชอบอารมณ์แบบนี้แต่คือตอนเนี้ยพอทำจมูกปุ๊บทุกอย่างคือคนเข้ามาแบบเราไม่ใช่หมอปลายอ่ะมันเป็นแบบนั้นค่ะ
อ๋อ อันนี้คือหลังจากหายบวมจมูกมาเหรอ
ใช่ค่ะ
เรียกว่า
ตัดไหมปุ๊บแล้วก็ทำพิธีบวงสรวงไหว้ก็คือ คนเก่าก็กลับมา
อุ้ย
อันนี้เป็นคนเก่า
จองคิวทำไม
คนเก่าด้วยแล้วก็มีคนใหม่ด้วยก็เลยแบบว่า
ไม่ไม่ไม่ คนใหม่คนเก่าด้วยเหรอ
เออมัน
เราเลือกใคร
เอาตรง ยังไม่เลือก
อุ้ย
รอสวยกว่านี้อีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
คิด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 ว่ามันเกิดจากอะไรคิดว่ามันเกิดจากอะไร
อืม
โงเห้งเปลี่ยนเหรอหรือว่า
จริงๆเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องของการทำจมูกแต่ไปคิดว่าพอโง่เฮงไปเปลี่ยนปุ๊บอะ มันเปลี่ยนเรื่องเรื่องพวกเนี้ยเลยอะ
มันถึงเหมือนเปลี่ยนชีวิตเหรอหมายถึงว่าแบบว่า
ใช่ มันเปลี่ยนชีวิตเรื่องของเอ่อทัศนคติเรื่องของอารมณ์เรื่องของการที่แบบว่าเอ่อเราได้งานแบบอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ อืม
ก็ได้เยอะขึ้นอย่างเงี้ย
อืมเรามีถ้าเราจะแนะนำให้คนทำจมูกเขาจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างหรือจะต้อง
ใช่ เนี่ย
ยังจัดสรรยังไงบ้าง
อย่างแรกนะคะก็คือต้องหาคลินิกที่ดีไม่ใช่แค่คลินิกนะคะที่ดีจะต้องเลือกคุณหมอด้วยนะคะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยคือคนที่สำคัญที่สุดนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนที่จะต้องดูแลเราเนี่ยในช่วงที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องดูแลแผลให้ดีด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญแต่การที่เรามีฤกษ์แล้วนะคะเราไม่ใช่แค่ว่าเราดูฤกษ์ปุ๊บทำจมูกเสร็จแล้วเราถึงขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเราต้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่จะทำ ก่อนที่จะหาคุณหมอด้วยนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยโชคไม่ดีก็คือก็จะเละทั้งหมดนะคะใช่
อืมก็คือต้องแจ้งให้ท่านทราบก่อน
ถูกต้องค่ะเพราะว่าทุกองค์เนี่ยทุกคนเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องบอกท่านนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างนี้พอสวยขึ้นแล้วความเป็นหมอดูเรายังมีอยู่ใน
ค่ะ ปกติค่ะ
เอ
<laughs> ใช่ยังทำงานปกติอยู่ค่ะค่ะ
อ อ่ะเข้าเรื่องเลย
จ้ะ <laughs> อืม
อ่ะเป็นยังไงบ้าง สี่เดือนสุดท้ายของปี
ก็เหมือนจะดีเนาะ
อะอะไรนะ
เอาเรื่องแนวไหนนะ <laughs> ค่ะ
ไตรมาสสุดท้าย
อ่ะภาพรวมมันเป็นยังไงบ้างกับสิ่งที่คนกลัวเอาเรื่องน้ำท่วมก่อน
อ่าเรื่องน้ำท่วมเอ่อยังไม่หมดนะคะเรื่องน้ำท่วมยังมีอีกนะคะโดยเฉพาะช่วงประมาณเดือนนี้กับเดือนพฤศจิกาก็ยังต้องให้ระวังยังต้องเก็บของอยู่นะคะส่วนเรื่องของการเมืองหมายมองว่าอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างดี
อืม
นะคะค่อนข้างดีถึงแม้ว่าเดี๋ยวจะมีประท้วงเล็กๆน้อยๆแต่ก็เคลียร์ได้นะคะไม่มีผลกระทบกับรัฐบาลชุดนี้ก็ถือว่าเราสงบสุข
อืม อืม อืมอย่างน้ำท่วมกรุงเทพจะจะไหวไหมครับหรือว่า
ไหวค่ะอาจจะท่วมน้อยกว่าปีห้าสี่นิดนึงแต่ว่าก็มีท่วมน้ำเอ่ออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็คือเออตามตลิ่งริมตลิ่งปกติ
ระบายไม่ทันนะคะ อ่ารอการระบายอะไรประมาณนี้
อืม เออแล้วมีการถ้าจะต้องแนะนำคนกรุงเทพเตรียมตัวรับยังไง
ค่ะ เอ่อคนกรุงเทพจริงๆเราไม่รู้เราจะเตรียมตัวยังไงแล้วจะมาช่วยลอกถนนลอกท่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช่ที่ใช่ไหมคะแต่ก็คือพยายามดูแลในเรื่องของขยะให้ดีการทิ้งขยะลงในที่ที่ไม่ควรทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องช่วยกันเรื่องนี้น่าจะดีกว่า
ไม่ไม่เท่ากับปีห้าสี่
อืม
ไม่เท่าค่ะยังไม่เท่านะสำหรับปีนี้นะ
อืม อืมอย่างการเมืองถ้าพูดถึงการเมืองมันก็มาพร้อมกับเศรษฐกิจมันเป็นยังไงบ้างกับก่อนที่จะถึงสิ้นปีจะถึงปีต้นปีหน้า
ค่ะ ค่ะ อืม เอ่ออันนี้อันนี้คร่าวๆนะคะมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะมีนโยบายอะไรที่เกี่ยวกับการกู้เงินเพื่อช่วยเหลือ คนที่มีปัญหาทางเรื่องเกี่ยวกับการเงิน แต่ทีเนี้ยการกู้ครั้งเนี้ยมันช่วยเศรษฐกิจในช่วงแค่ชั่วคราว แต่หลังจากนั้นนะคะมันก็จะส่งผลกระทบกลับมาอีกนะคะ
ผลกระทบในแง่ด้านลบ
ใช่ค่ะ ในเรื่องของคนติดหนี้หนักกว่าเดิมตอนนี้ก็เยอะแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีการกู้ได้ปล่อยกู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วถึงเวลาก็จะกลายเป็นหนี้ที่ทับถมกันมากขึ้น
อืม
ก็ค่อนข้างจะห่วงเหมือนกัน
อืม เขาบอกว่าปีนี้ซ้อมปีหน้าหนัก ปีหน้าจริง
เผาจริง
จริงค่ะ เพราะว่ามันก็ซ้อมเผามาหลายรอบแล้วเนาะ
อ่า
ซ้อมเผามาหลายรอบแล้วแต่ปีหน้าเนี่ยค่ะ ปีหน้าก็ถือว่าทั้งเผาเผาเสร็จนึกภาพแล้วเผาเสร็จแล้วเอาน้ำสาดตูมแล้วก็กลายเป็นควัน มันจะเป็นอารมณ์นั้น
อ่าแล้วแล้วพอเป็นควันเสร็จแล้วเราเหยขึ้นไปได้ไงต่อ
อ่า ระเหยขึ้นไปเสร็จแล้วไอ้ตรงที่มันเป็นขี้เถ้าเนี่ยค่ะ เราจะอยู่ตรงนั้น
อ๋อเราอยู่ตรงขี้เถ้าเราไม่อยู่ตรงควัน
<laughs> เราอยู่ตรงขี้เถ้า เราไม่ได้อยู่บนควันเราอยู่ตรงขี้เถ้าก็จะเหนื่อยกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวเหรอ
ก็ประหยัดประหยัด
เออ
ให้ดี
จริงๆเราอยากแนะนำให้คนที่เขาดูเขารู้สึกไงเพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าหมอปลายทักแต่ด้านลบแต่ไม่แนะนำว่าเขาต้องเตรียมตัวยังไง
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะก็จริงๆแล้วอ่ะคือสิ่งที่ปายทักมาทุกครั้งเนาะไปเหมือนมองในแง่ลบแต่ว่าเรามองให้เป็นอีกฝั่งหนึ่งก็คือว่าปายทักแบบนี้เราพยายามหลีกเลี่ยงเพื่อให้มันไม่เกิดสิ่งที่ปายทัก
เพราะว่า
เพราะว่าสิ่งที่ปายทักมันคือสิ่งที่ไม่ดี สมมติปายบอกว่า เออ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเออคนเนี้ยจะมีปัญหาในเรื่องของรถชน จะเป็นเพราะว่านอนหลับไม่เพียงพอ คุณก็แค่ระวังตัวนี้ไปนอนหลับให้เพียงพอ อีกวันหนึ่งคุณจะได้ไม่เกิดว่าคุณหลับในแล้วก็รถชน
อื ม
แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องของการเมืองเรื่องของอะไรก็แล้วแต่อะค่ะ ไปบอกในเรื่องของเศรษฐกิจที่มันจะมีปัญหาเผาจริงเผาหลอกก็แล้วแต่ คุณก็แค่หนึ่งเขามีให้กู้ เราดูแค่ตัวเราว่าเราจำเป็นไหม แต่ถ้าเราไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องกู้ เราไม่ต้องสร้างหนี้เพิ่ม เราไม่ต้องไปตามกระแสที่เขาเขาให้
อืม
แค่นี้เราก็จะไม่ไม่เจอผลกระทบที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นตามหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อยากให้ให้มองอีกมุมหนึ่งเพื่อเอาไปแก้ไขในในส่วนของแต่ละคนดีกว่า
อืมกับท่านนายกคนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครบเทอมไหม
สวย <laughs> ครบค่ะ
ครบเทอมเลยเหรอ ครบเอาครบเลย
นายก
สดใสมาสดใสมาตามตามเราดูอีก สามปีหกเจ็ดมาอีกประมาณสามปีสองปี
ภายนอกดูจะสดใส
อ่า
แต่ข้างในอ่ะ ด้วยความที่อายุก็ใกล้เคียงกันนะท่านนายกทั้งสวยทั้งสาวเป็นคุณแม่ด้วย
อ่าอ่า
แต่เครียดเครียดจนอาจจะต้องกินยาเลยแหละ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะห่วงเลยอืม
อืม อื
ค่ะ
ม
แต่ก็คือไม่ได้ห่วงเรื่องของการทำงานนะคะแต่ห่วงเรื่องของการที่คนแวดล้อมอ่ะจะ
อ่ะ บ้านคนมากกว่า
ถูกต้องค่ะ
อืมอย่างเมื่อกี้บอกเงินกู้ไม่เกี่ยวกับเงินที่จะได้
ไม่เกี่ยวค่ะ
คนละเงินกัน
คนละเงินค่ะ
เอออันนี้ที่เราทักเพราะว่าทักเรื่องไม่ดีเพราะเราอยากให้ทุกคนมีสติไม่เผลอไผล
ใช่ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหมือนช่วงนั้นที่ว่ามีรถคันแรก
อ่ะ
ก็อออกมากันหมดถึงเวลาเป็นหนี้เป็นหนี้เสร็จก็ต้องเอารถมาขายทีนี้ก็ขายไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวมันจะเกิดนโยบาย แนวเดิมๆขึ้นมา
อืมอืมอืมแล้วประเทศไทยจะสดใสเมื่อไหร่ครับกับเศรษฐกิจกับ
ค่ะ
มันมีมันมีมันมีมองเห็นมาว่า หรือว่ามันอยู่ในอุโมงค์หาทางออกยังไม่เจอ
จริงๆมันมีช่องทางตลอดเพียงแต่ว่าเราอะด้วยความที่ภาษา
อืม
ด้วยความที่การที่เราจะทำธุรกิจในการทำกับต่างชาติมันไม่ได้ทำได้ทุกคนมันก็เลยเหมือนกับว่าช่องทางแสงสว่างอะมันค่อนข้างจะลิบหลี่นิดนึงก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยพัฒนาในเรื่องของการใช้ภาษานะคะพอใช้ภาษาได้ปุ๊บเนี่ยชาติไหนเข้ามาเนี่ยเราค้าขายกับเขาได้ทั้งหมดอย่างเงี้ยเราก็โอเคเลย
อืม เพราะตอนนี้คือเศรษฐกิจใหญ่คนเลยมองไปถึงว่าจะล้มละลายเหมือนประเทศอื่นเขาไหมที่แบบว่า
อ๋อไม่ค่ะ
คือยังอยู่ได้ความเป็น
ยังอยู่ค่ะใช่ยังไม่ล้มละลาย
อื
ใช่ค่ะ
มอ่ะ
อืม
ต่อเรื่องบันเทิงนิดนึง
ค่ะ
สามเดือนสุดท้ายมีอะไรที่แบบเออพาดหัวได้
<laughs> พาจด <laughs> ยังไงดี
วงไหน มีคู่ไหนเซอร์ไพรส์ปลาย
ตรงๆเลย ทาง
เออ
ปีเตียงหักรักร้าว
เพิ่งเพิ่งหักกันไปเนาะคู่หนึ่งแล้วก็เออถ้าเป็นช่วงปลายปีเรื่องแต่งอะเยอะยังจะมีช่วงประมาณเดือนพฤศจิกากับเดือนธันวาที่จะมีงานแต่งดีๆเร็วๆทั้งดีทั้งเร็วฟ้าผ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบงานใหญ่ด้วย
หมายถึง อ่ะทั้งดีทั้งดีทั้งเร็วฟ้าผ่า
อ่า เร็ว
เอาฟ้าผ่าก่อนมันเกิดจากสาเหตุอะไรมันต้องฟ้าผ่า
เออ
ท้องก็แต่งเหรอ
<laughs> ไม่รู้
ท้องพร้อมแต่งหรือว่าท้องเลยต้องแต่ง
ท้อง ท้องแล้วก็แต่ง
อ่า
แต่ว่าเขาก็อาจจะคบกันมาพักหนึ่งแล้วซึ่งไม่ได้แปลกใจแต่ว่าต้องรีบแต่งอารมณ์นี้นะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะมีในเรื่องของการที่เป็นเพื่อนกับเพื่อนทะเลาะกันเพื่อนกับเพื่อนทะเลาะกันก็คืออาจจะเป็นไม่แน่ใจว่าเหมือนเหมือนนักร้องมากกว่าแต่นักร้องฝั่งไหนไม่แน่ใจนะผมยาวๆหน้าเรียวๆหน่อยตาโตๆนะคู่เนี้ยจะทะเลาะกันค่อนข้างหนักแล้วก็จะมีเรื่องของการกู้เงินยืมเงินการโกงเงินอะไรแบบเนี้ยค่ะที่จะเกิดขึ้นเราน่าจะเห็นกันช่วงประมาณใกล้ๆปีใหม่
อ่ะ อันนี้เป็นนักร้อง
จะเป็นนักร้อง
อายุประมาณช่วงช่วงเด็กอายุประมาณ
ยี่สิบสามสิบประมาณนี้ค่ะ
คือตอนนี้ก็ยังมีเพลงอยู่เหรอ
ไปไม่ค่อยตามตรงนี้แต่ว่าก็มีชื่อเสียงใช่ค่ะ
อื
มีชื่อเสียงเลยแหละถ้าพูดก็น่าจะรู้จักกันหมด
ม อืมก็คือทะเลาะกันเพราะเรื่องเงิน
เรื่องเงินค่ะ
อืมแล้วอย่างเมื่อกี้พี่บอกว่าคู่ที่คบกันนี้เป็นช่วงอายุ
ใช่ เออสามสิบกว่าค่ะสามสิบกว่า
คือคบกันมานานแต่ยังไม่แต่งตอนแรกยังไม่มีวี่แววแต่ง
ใช่ค่ะยังไม่มีวี่แววอยู่ดีๆก็แต่งเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออถ้าถามระดับความดัง
ใช่ ถามระดับความดังเออเบอร์เบอร์สองเบอร์สาม
อื
ค่ะเบอร์สองเบอร์สามค่ะ
ม แล้วอย่างงานวงการบันเทิงเป็นยังไงบ้างมัน
อืม
มันยังไงบ้างดาราแบบว่าเพราะบางทีคนก็บอกไม่มีงานหรือนู่นนี่นั่นเพราะว่าละครก็ไม่ได้เปิดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมก็จริงๆแล้วเนี่ย
พี่ปายมองอุตสาหกรรมตรงนี้ยังไง
ถ้ามองถ้ามองแล้วอะเรื่องเกี่ยวกับบันเทิงของไทยอะค่ะมันจะไม่ได้อยู่แค่ในประเทศไทยแล้วมันควรจะทำเป็นบันเทิงของเอเชียหรือออกไปข้างนอกเพราะว่าคุณภาพของวงการบันเทิงของเราเนี่ยค่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม
มันมันเลยมันเลยจุดไปแล้วมันโตไปแล้วแล้วมันเลยเหมือนกับว่าเอ่อที่สร้างขึ้นมาเนี่ยคุณภาพมันก็จะพอๆกันซึ่งจริงๆเราออกไปข้างนอกอะเราเราใหญ่กว่าที่เราอยู่เมืองไทย
มันโต อืมอืม อืมอืม
เอ่อต่อไปเนี่ยมันจะมีเอ่อเพื่อนบ้าน วงการบันเทิงของเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยค่อนข้างเยอะแล้วของเราเนี่ยจะออกไปโตข้างนอกเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับตัวโดยการที่เราก็ไปขยายข้างนอกเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง
อืมอืม อืมจริงๆมีแนะนำยังไงบ้างครับกับการที่แบบขยายออกไปต่างประเทศ
ค่ะ จริงๆเราควรจะทำเป็นฮับในเมืองไทย
center อะ
เนาะเป็น center เลยแล้วก็ค่อยค่อยให้คนน่ะเข้ามาเพื่อเอาสื่อของเราเนี่ยออกไปดีกว่าเราส่งคนเพื่อออกไปอยู่ในสื่อของเขา
อ๋อ
ไปให้มองแบบนี้ดีกว่า
ก็คือมองให้สำเร็จที่เราหมายถึงว่าให้สำเร็จเป็นผลผลิตแล้วก็ส่งไปทางก้อน
ถูกต้องใช่ค่ะอันเนี้ยมันก็จะได้มีงานทำกันทุกคนด้วยค่ะ
อืม อืมคู่รักไม่มีเลิกไง
ค่ะ
ไม่มีเลิกมีแต่ทองแล้วแต่งเลย
เนี่ย ไม่ได้ <laughs> เรื่องเลิกช่วงปีนี้
อืม เขาเลิกไปหมดแล้ว
ปีนี้เกือบครบแล้ว
เลิกไปหมดแล้ว
<laughs> ใช่
คือพีคไปหมดแล้ว
ค่ะ พีคหมดแล้วค่ะใช่
อื มโอเคขอบคุณ
อืม